ก็สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับ Colby Devil อีกครั้งเช่นเคยอยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อาจจะย้อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เวอร์ชันเลยทีเดียว เพราะว่าอยากใช้ Resource Pack นะครับผมก่อนอื่นก็ต่อจากครั้งที่แล้วก็ที่ทำฟาร์มไว้ ครั้งนี้เราจะลงไปที่เหมืองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราลืมสำรวจด้านล่างว่าตรงนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมต่อเลย เอาละลงเหมืองเหมือนเดิมอืมโอเค ครั้งที่แล้วก็ประมาณนี้โอเคถูกต้อง เพราะว่าย้อนมาหนึ่งเวอร์ชั่นจำไม่ได้นะ โอเคขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหมต้องใช้แท็บดอลืมเอามา auto craft ออกไป แท็บดอทำไงนะโอเค ลงไปเออลงไปข้างล่างก่อนโอเคเปิดไฟก่อนอันนี้เอาไว้ชิปอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้อุ้ยจะตายไปเนี่ยอืมอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะเยอะเกินกันนะเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะโอ้เออเอออาหารอาหารด่วนนี่ไงที่ผมพูดถึงคือ Texture Pack Resource Pack โอเคนี่เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยขนมปังมาหิวซอมบี้อืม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 มาดิว้าวได้คนใจมาสวยเลยของเต็มลืมเก็บของมาเลยเดี๋ยวนะกินนี่ก่อนอือฮึมีแค่นี้หรอเนี่ยมีมีอีก เพื่อ อ่าคราฟกล่องไว้ตรงนี้ด้วย ทำดาบ diamond เลยดีกว่า โอเค ดาบ diamond อันนี้เก็บไปก่อน พร้อมแล้ว พร้อมบวก อ่ะ เฮ้ย นี่ ตัวอะไร skeleton skeleton เลยเหรอ ทางเข้าอยู่ไหน skeleton เดี๋ยว ตลกแหละ skeleton ไม่มีธนู skeleton เหรอ skeleton skeleton ไม่มีธนู หืม เสร็จเลย อะ ได้แค่ไก่ จริงเหรอ จริงเลยได้ปะ เอาจริงดิ โอ้ ขอขึ้นไปข้างบนได้ไหม โอเค ไปต่อครับ การเจียนต่อไป โอ้มีเหล็กด้วย เอาจริงมาขุดเลย ตัวอะไรอะ texture bug texture bug texture bug อืม แย่เลย แย่เลย อุ้ย จะตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย อ๋อ โอ้แย่ texture bug สองอันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อน เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ชิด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 ต้องทำชุดก่อนละมั้งต้องต้องทำชุดก่อนละมั้ง ตีแรงนะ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  ตีแรงนะ ตีแรงนะ ได้กุญแจมา เฮ้ย โอเค โอเค ต้องทำชุดเกราะแล้วอะ พูดจริง อืม มอส มีซอมบี้หลังก้อนหินนี้ มีฟิน มีโค มีฟิน ขึ้นไปก่อน creeper อย่านะ อย่านะ creeper โอ้ย อืม ทำชุดเกราะเหล็ก เอ้า เผาไม่ได้เหรอ เอ้า จำผิดแล้วเนี่ย อุ้ย creeper โอ้กูจะบ้า creeper ระเบิดเฉย อืม มันบึ้มใส่อ่ะ อืม หิวว้าว ไป ลุยต่อเลยแล้วกัน ขี้เกียจเสียเวลาละ ลุย โอ้ เฮ้ย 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 ซอมบี้หมา ใช่ครับ เดี๋ยว มาดี มาดี หมดยังอ่ะ กุญแจ สับมาละ เยี่ยมเลย อุ้ย กระดูกไม่มีธนู ทำไมไม่ถึงธนู ไม่ถึงธนู หืม จะตายแล้วเนี่ย เออ เอ้ย กุญแจ กุญแจ อันนี้ชั้นสองปะ อ้าว มันไม่ใช่กล่องที่เปิดไว้หรอ เฮ้ย ทางไหนกันแน่เนี่ย หมดแล้วหรอ ดันเจียนมีแค่นี้หรอ มีซอมบี้อยู่ตรงเนี้ย ที่เรารู้ เจอเหล็กด้วย โอ้ย เฮ้ย ซอมบี้เด็ก อ้า ไม่นะ เออ เมื่อคืนเหรอ โอ้ย ของโต ไกลด้วยนะ โคตรไกล อุ้ย ซอมบี้เด็ก ถือดาบไดมอนด์ โอ้ย อ้า ซอมบี้เด็ก ของตกหมดเลย อ๋อ อยู่นี่ อย่างดี ดันมันเป็นของ ของในเกมอยู่แล้วนะ อืม ไม่น่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ของมอด โอเค หลังจากที่กลับมาเก็บของที่โดนซอมบี้เด็กตี แล้วก็ คงมีแค่นี้ละมั้งในถ้ำอ๋อฮะ ทางออกอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกัน ยังไม่พร้อม ไม่มีอาหาร ขึ้นไปข้างบน โอเค ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับผม ปลูกให้เยอะเยอะเลยทีเดียวนะ ไม่มีอาหาร ต้องหาอาหารเพิ่มนะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปทำรั้วไหม ทำรั้ว แล้วก็ โอ้ย ขอเข้าไปหน่อยครับ ขอเข้าไปหน่อยครับ อืม ทำรั้ว โอเค ไม้มา โอเค ประมาณสิบสองอันได้แล้ว อืม รี ทำสักตรงนี้แล้วกันนะ ข้างบนนี้น่าจะดี สามสี่ โอเค อืม สร้างเพิ่ม ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ อันนี้หนึ่งอัน พอดีเป๊ะอะ โคตร คำนวณ เอ้า สภาพ อ๋อขวานหมด โอเค แอปเปิล alright แล้วก็ไปล่าอาหารล่าหมูล่าไก่ให้มาตรงนี้ดีกว่า นี่ไง นี่หมีไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ตีใช่ปะ แต่อันนี้มันไก่กินซีนี่ เอ๊ะ แต่เราจะเอาแกะ แถวนี้มีหมูมีอะไร ถึงเจอบักยะ เอ้ย หมูกินแครอทซึ่งเราไม่มีต้องหาแกะหรอ เจ้าไก่มานี่เร็ว เจ้าไก่มานี่เร็ว โอเค come on come on เข้ามา เข้ามา เอาไก่ก่อน เออ เรียบร้อย ย่าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า นี่ได้ไก่แล้ว เหลือหมูหมูเอามาเข้าไม่ได้ เศร้าใจ เจ้าไก่น้อย เจ้าไก่น้อยอะ เฮ้ย มาดิ เออ สองวัน เยี่ยม ไก่เอาลูกเป็นไข่ เป็นไก่ ป๊อกป๊อก เออ ไม่มีแกะเลยแถวนี้ โอ้ my god เจอแต่ไม้ที่ตัดไม่หมดหรอ ใครตัดอ่ะ เอาดี พื้นที่นี้ไม่มีแกะเลย มีแต่ไก่ ต้องเลี้ยงไก่เท่านั้นหรอ พูดไปเล่นไป เจอ เจอแต่หมี เจอแต่หมู โอเค แค่นี้ก่อนก็ได้ งำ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  รีบโตไวๆ รีบโตไวๆ รีบโตไวๆนะ โอเค เดี๋ยว โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย